อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิงสิ่งประดิษฐ์รถพลังงานลูกโป่ง จากนักเรียนม หนึ่งทับหนึ่งนะครับ
พลังงานลูกเป่าค่ะ
โอ้โหกำลังประดิษฐ์กันใหญ่เลยนะครับเนี่ยโอ้โห นะครับ อ่านะครับ หันหน้ามาทางนี้ อันนี้กำลังประดิษฐ์นะครับ ของเล่น
ผมครับครับผมแดง
โอ้ยประดิษฐ์แล้วเราจะทำการแข่งขันนะครับ โอ้ย นะครับ อ้าวโอเค ใครเสร็จแล้วไปแข่งด้านนอกนะครับ อ่า บรรยากาศเด้อพี่อันนี้ครับ อ่ามาดู test อ่าส่งกลุ่มแรก ไหนล่ะ ไหนล่ะทำไม โอ้อันคันนี้ติดอะไรครับทำไมไม่ไปเลย นะครับ โอ้ย เบิดสภาพเราย่างหัวบ่ตัวนี้ อ้าวลองทำใหม่ดู นะครับ อ้าวกลุ่มนี้ว่าเออ นะครับ ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุขอ้า test อ่ามา test ให้ดูก่อนกลุ่มนี้ อ้าวกลุ่มไหน test แล้วอ้าว test test อ่านะครับการเรียนเรียนแบบสนุกสนานนะครับ ลดพลังงานลูกโป่งโอ้ ครับสุดยอดดีเลยครับกลุ่มนี้อันจะนั่งลูกโป่งมูแตกด้วยละนั่ง อ่าเอาคันนี้นะครับ ดูดู คันนั้นเห็นไหมเด้อนั่งโอ้อันเป่าไม้อันมันอันนั้นเจ้ามัดอันนั้นแห้งโพด มัดยางเอามัดลูกโป่ง อ่านะครับ เอาปล่อยคู่กันเลย ปล่อยคู่กัน
จังไหนวะ ก็ไหนอะไรนะ
โอ้ตัวหนึ่งร้อยอย่าง
อ๋อเขาตอบปยังไงมันบอก
อ่าเป่าใหญ่ๆเติบนะครับ มาบรรยากาศการเรียนการสอนเนอะพี่น้อง โอ้สุดยอดครับคือขืนผู้เรียนเรียน active learning ครับ อืม
ห้ากับแปดเนาะ
อืม
วางไว้นี่เหรอคะ
อ่าโอเค คันนี้ ติดเบรกหรือเปล่าคันนี้ คันนี้ติดเบรกไหมนี่
ขอเทขอเท
อ่านะครับ อ่า คันนี้ขอ test test อ่าหนึ่งสอง ทำไมมันไม่ไป โอ้โห โอ้นะครับ อ่าสุดยอดสุดยอดนะครับ อ้าวเขียนชื่อชั้นเลขที่ใส่ลงในฟิวเจอร์บอร์ดเอาลูกเอารถลูกโป่งมาส่งนะครับ โอ้ยนะครับ สุดยอดครับ การเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับผู้เรียนในเฮ็ดเองครับ โอ้นี่ประดิษฐ์ตัวนี้บ่เฮ็ดว่าทันแล้วอยู่ทั้งพูดแล้วละบ่ทั้งนั้น อ่าทางนั้นกำลังทำนะครับ อ่า อ่านะครับ อ้าวฮะ เอานะครับ
เขียนนี่ล่ะเขียนใส่กระดาษ นั่นล่ะเขียนใส่กระดาษมันติดที่จะบอด
โอ้โหตัวนี้กำลังประดิษฐ์ใหญ่เลยนะครับกลุ่มนี้ได้หรือยังโอ้โห เอ้ยมันบ่ไปหรือมันเป็นยังไง โอ้ยมันคือเป่าคือหันแห้งโพด <laughs> กลุ่มนี้ลูกโป่งบ่ตีงเลยครับมันแห้งโพดไปแล้ว อ่านะครับ โอ้นะครับ อ่ามาแล้วนะครับอ่าน้องชมพู่อ่าลองมือชมพู่ อ่าชมพู่ลองดู นะครับ อ่ามันจะไปบ่นอบ้านนี้ อ่า อ้าวหนึ่งสองเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืดอืดอืดโอ้สุกก้นสุกก้น โอ้ อ่านะครับ บรรยากาศเด้อพี่น้องโอ้ยมวนเซินสุดยอดดีดี อันนี้อันนี้ใส่หอดยันหมดเด้อไปแท้นี่ โอ้ นะครับ อ่าใช่ใช่นะครับ อืมกลุ่มนี้ได้หรือยัง ได้ยังคะ อ่าโอ้โห อ่า
ลูกโป่งเอียงลูกโป่งเอียงลูกโป่งเอียง เอาเอา
อ้าว
แบบทางตรง
โอ้ ตัวนี้ขึ้นหมุนหน้าหมุนหลังแค่นอกวันนี้ เออนี่หนุ่มๆวิศวะอนาคตวิศวะครับ วิศวกรรมกร อืมหนึ่งสองเริ่ม โอ้ โอเคนะครับอ่ะนี่คือบรรยากาศการเรียนการสอนนะครับเด้อ มือนี้ก็ ให้เบิ้งนะครับการเฮ็ดสิ่งประดิษฐ์ของเล่นนะครับวิชาของเล่น นะครับโอ้สุดยอดดีๆครับหนึ่งทับหนึ่งโรงเรียนน้ำยืนวิทยาปีการศึกษาสองห้าหกห้าภาคเรียนที่สองครับติดตามไม่ได้ครับเด้อสวัสดีครับ